10 ข้อคิดให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า 1. ยอมรับความจริง ไม่ใช่หนีความจริง ชีวิตมีทั้งสุขและทุกข์ การพยายามหนีปัญหาจะทำให้เราติดอยู่กับที่ แต่ถ้ายอมรับแล้วค่อยๆ หาทางออก เราจะก้าวข้ามได้เร็วขึ้น ความจริงอาจไม่สวยงามเสมอไป แต่การเผชิญหน้าจะทำให้เราแข็งแรงขึ้น 2. อย่าหยุดเรียนรู้ แม้ไม่ได้อยู่ในห้องเรียน โลกหมุนเร็ว ความรู้ใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวัน หากเราหยุดเรียนรู้ก็เหมือนหยุดหายใจ การอ่าน การฟัง และการลงมือทำจะเติมเชื้อไฟให้ชีวิตเราเดินต่อได้ 3. มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ไม่ใช่ตราบาป ทุกคนล้ม ทุกคนพลาด แต่ความต่างอยู่ที่ว่าใครลุกขึ้นมาใช้บทเรียนเหล่านั้นได้ การล้มหนึ่งครั้งอาจสอนสิ่งที่หนังสือทั้งเล่มไม่เคยบอก 4. ลงมือทำ อย่ารอให้พร้อม หลายคนรอโอกาสที่ใช่ รอเวลาที่เหมาะ แต่ความจริงคือไม่มีใครพร้อม100%ถ้าใจพร้อมสัก 60%ให้เริ่มเลย ที่เหลือเรียนรู้ระหว่างทาง 5. เลือกอยู่กับคนที่เสริมพลัง ไม่ใช่ดึงพลัง สิ่งแวดล้อมสำคัญมาก เพื่อนฝูง คนรัก หรือครอบครัว